เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
น้องงา
โอ้ยกว่าเขาใส่น้ำแข็งแล้วปากโค้งไม่ได้กิน
เราไม่ต้องย่อหรอก
มาแล้วหนึ่งเที่ยวเหลืออีกเที่ยวหนึ่ง เอาลงนี่หมดเลย เอาไปขับรถได้ปะ ฮะ
ลงมากันเลยป่ะครับ
เนี่ยต่อตัวนี้ล่ะเนี่ยต่อตัวนี้ลงมองนี่มองเดียวหมดเลยเพราะว่า ปูนมันจะได้ลงมาพี่ซ้ายมันเสียไว้นี่ไหม หินรถนี่เอาดำลงตรงนี้เลยถอยได้ไปถอยจังหวะพุ่นได้วะ
ผมไม่ทำเส้นครับผมไม่ได้ลงไป
โอ้ดำ เออสั้นก็ได้นี่ดำต่อตัวนี้ นี่ ไปอีกไปอีก ค่อยไปค่อยไป ไปเลย ไปไป อีกอีก อีกอีก
มีเกิด มีแก่ มี
พอดำรถบัน
มีตาย
พอดำรถ
มีทุกข์ ทางกาย มีทุกข์ ทางใจ ยึดติด ปรุงแต่ง เวียนว่ายวนไป เรียนรู้ภายใน มองเห็นทั่วจักรวาล พระพุทธองค์ทรงข้ามผ่านวัฏสงสารที่ยาวไกลพระพุทธองค์ทรงพ้นใจ มองเห็นทางแห่งความจริง